สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ตำถ้วยเลยถ้วยเดียวก็พอ
นะเปิดแล้วเปิดแล้วนะ ขายแล้วขายแล้วจ้า
แคบไปหรือเปล่าเนี่ย
ต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโม Channel
จะตกจะตก
ถ้วยแรกมาแล้ว
นะคะ
เอาลูกชิ้นนี้ไปก่อนเนาะ เอาให้นี่เอาให้หมดก่อนนะ
หนูชอบลูกชิ้นใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ
มาเลย เอาไม่เห็นก็ได้
ใหญ่ๆเปื่อยๆอ่ะ
อ๋อลูกชิ้นที่งานใน งานกาชาดจังหวัดใช่ไหมก้อนเท่ากำปั้นใช่ไหม
เราใส่ถ้วยเล็กให้
มันไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ก่อนที่เราจะขายน้ำแดงมายังน้ำแดง น้ำแดงมาหรือยังต้องให้ปูดำก่อน
เราทำไปถวายปู่ ปู่ดำนะ
ต้องอยู่ตรงนี้เขาจะต้องได้ทานก่อน
อืมสงสารปู่ดำ
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือไปเอาน้ำแดงเองอ่ะฝากหน่อย
เอาเลือกเอาชัยเอาน้ำแดงมาก่อน ถ้วยเล็ก เอาถั่ว ตำถั่วกันนะ
ยังไงกำลังจะตำอยู่จะเอานี่
เอาซื้อมาแล้วถั่ว ช้อนตรงนี้ เราจะมีช้อนเล็ก
เขาเล็กอยู่โน่นหมด
ช้อนเล็กอยู่โน่นหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาช้อนเล็กมา
ช้อนอยู่ในโน่นหมดไป
โอ้โหหอมมากเลย
สุดยอด
อือหือ
สุดยอดเดือดแล้ว
นั่นแหละวางเลย
ถั่วคั่วเองป่ะ
แล้วจะต้องมีที่วางฝาด้วยนะ
ซื้อมาแต่เราตำเองหอม
เส้นเหนียวนุ่มทุกคนลวกแป๊บเดียว นิ่ม
พอไหมคะ
ต้องมีที่วางถ้วยถ้วยต้องวางตรงโน้นนะถ้วยต้องวางข้างหน้า แบบนี้ ยิงตู้มันต้อง มาตรงนี้เนาะถ้วยวางตรงนี้ข้างหน้าถึงจะถูก
เรียบร้อย
เดี๋ยวก็จัดใหม่แล้วกัน
โอ้เรื่องมันเป็นแบบนี้เหรอ เราต้องมาขยำใบตะไคร้ใหม่แล้ว
โอ้โหน้ำซุปหอมมากเลย
หอมมากน้ำซุปอ่ะ
อืมหอมไปถึงร้านน้ำแข็งใสเลยเด้อป้า
หอมมากจริงๆ
หอมไปถึงร้านน้ำแข็งใสว่าเอ๊ะน้ำ
หอมไปถึงลานปู่เลยเมื่อเช้า
หอมทั้งร้านปูเลย
พ่อฟื้นบอกโอ้หอมก๋วยเตี๋ยว
คือ ว่าไอ้แต่มันว่าแล้วกลิ่นอะไรอะมันไปถึง
อ้าวลืมอะไรแล้วลืมที่คีบไปนี่แล้ว เนื้อหมูจริงๆถ้า
ก็ช้อนตักไป
อยากทำให้มันนุ่มแล้วก็ ปูตรงนี้เราใส่เนื้อไหม
ใส่
ใส่เนาะใส่ให้กัน ก็จะไปทำปกติเนื้อจะลวกนี่เลยลวกนี่
ลวกนี้ลวกนี้
ลวกนี่ได้เลยโอเค ทดสอบเพราะวันนั้นไปบ้านลวกตรงนี้ไง
อืม
จะถามแกดู
ถ้าเป็นผักก็ค่อยลวกด้วย
ทำไปถวายปู่ดำก่อน
เพราะน้ำมันจะขุ่นถ้าเราเลือกเนื้อจากตรงนั้น
วันนี้เรามี นางรำมาชิม
ดีค่ะ
ถ้วยแรกนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ถ้วยแรกถ้วยแรก
เป็นไงบ้าง
ถ้วยเราไม่ได้กินนะเราต้องให้ปู่กิน
รู้สึกเป็นไงบ้างที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ร้านปู่ ก็ดีนะคะจะได้
เอาใส่ให้ครบดีกว่า
นางรำมาก็จะได้มามีก็จะก็ได้
จริงๆก็ต้องทิ้งใส่ กับข้าวด้วยนะคะ เวลาหิวนะคะ
ไม่ทราบว่าแถวบ้านสรศรีรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรามี
ลูกชิ้นถ้าหากว่าเราทิ้งใส่หม้ออย่างเงี้ยเราก็ ทิ้งก่อนที่เราจะนั่นสัก5 นาที 10 นาทีก็ได้แต่เราจะต้มไว้ตลอดไม่ได้
รู้แล้วค่ะแต่ไม่รู้ว่าป้าแตนเปิดวันนี้ไงคะก็จะไป
อ๋อค่ะ
บอกให้นะคะ วันนี้ว่าร้าน
ก็ฝาก
อร่อยค่ะอร่อยที่สุดตรงมาจาก
คุณนิดด้วยเนาะ
ค่ะได้
พัทยา
สูตรลับจากพัทยา
บังเอิญมาก
โอ้สุดลับเหรอคะ
เขาบอกว่าไอซีบอกว่าบางทีมันไม่ใช่ความบังเอิญนะมันเป็นเขาเรียกว่าบุญสมพงษ์
ครับ
อืม
บุญสัมพันธ์
อืม
ทำให้ได้มา ให้ไหว้ก่อนนะไหว้ก่อนน้ำแดงมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
เธอจะเป็นคนปรุงให้ไหม
ครับ
ทุกคนจิ้มรสชาติปกติน้ำลายไหลแล้วทุกคน
หอมมากเลยน้ำอ่ะ
โอ
เพราะว่า
้
เราไม่ได้กินอะไรเลยเมื่อเช้านี้เราก็เลยหอมไม่ใช่
ขนาดเราไม่ได้ทานด้วยนะเรายังบอกว่าโอ้โหกลิ่น
มันอร่อยจริงๆทุกคน เดี๋ยวปรุงก่อนแล้วก็ไป
จะปรุงไปให้ปู่
เดี๋ยวป้าไปให้เองหรือว่าไม่เป็นไรเสือไปให้อะไรเนาะ
ครับ ป้าก็ไปรับออเดอร์จะได้รัวๆ
รัว
โอ้ดังนะ
เล็กน้ำตก
เล็กน้ำตกถั่วงอกค่ะ
ออเดอร์สั่งแล้ว
เดี๋ยวต้องมีกระดาษเขียนโน้ตด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วก็มีแบบเสียบปุ๊ปุ๊ปุ๊นี้
ไหนพี่เสือจะปรุง นะครับให้ปู่ก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะ
ที่เสียบ
เอาพุกเสียบ
ออเดอร์อะไร
ของค่อยเน้นถั่วงอก
ใครมาก่อนก็เอาเราก็
งั้นถั่วงอก
ค่อยกินแต่
เอาอันล่างก่อนใช่ไหม
หัดกินผักบ้าง
ใช่ ใครมา
ก็ถั่วงอก
เอาอันล่าง
นี่แต่ถั่วงอกเส้นเล็กบอก
เอาไปที่สั่งอันล่างขึ้นมา
ไม่เอาเส้นเปื่อยนะคะเอากรึบกรึบ
เส้นนี้ไม่เปื่อยเส้นนี้เหนียวนุ่ม
เส้นของเราเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม เอาเยอะเปล่าเนี่ย กลัวไม่อิ่ม
น้ำซุปโอ้ดู น้ำกันเลยนะ
เน้นหมูค่ะเน้นหมูเน้นหมู
เขาบอกว่าทานก๋วยเตี๋ยว ไม่ต้องเน้นเส้นนะ
เราต้องมีผ้ากันเปื้อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือหมวกเราต้องมีผมเราต้องมัด
อืม
แต่อันนี้เรา
นะพญาครับ
คือ
ให้กิน
ทดลอง
พญา
อืม
มันยกกระเตียวสั้นต่อย
อืม
ต่อยปู
อ๋อ
แต่ปัจจุบันพร้อมเลย
ไม่ต้องพร้อมแล้วเหรอ
พร้อม ผัดหมวกอย่างเดียว
ขาดหมวกใช่ไหม
หมวกเก็บผม
เราต้องทำหมวกเป็น สมพรปาก
เป็นโลโก้ของป้าเลย
เดี๋ยวเอาเนื้อให้เปรี้ยวเยอะๆก่อน
ผ้ากันเปื้อนสมพรปาก
เพราะมันไม่
ถ้าไม่เอาลูกชิ้นเอาเนื้อหมู
หมวกสมพรปาก
เออ
อย่างเดียวเยอะ
ผ้าปิดปากด้วย
น้ำพอตอนเดียวก็พอแล้วนั่นน่ะไม่เปลือง
นี่ เผื่อเลือดกระดุมกระเด็นใส่เราเราก็จะได้
ๆน้ำตกของเพื่อน
หอมมากเลยอ่ะ
<laughs>
น้ำมันร้อนลวกเนื้อ
ใช่
นิ่มๆน้อยไปหรือเปล่าเนี่ยเราขายชามเท่าไหร่นะ40 ใช่ไหม
ไม่เส้นมันจะอืดขึ้นมา
โอ้มันจะอืดขึ้นมาไม่เป็นไรเปรี้ยวเส้นมันจะอืดขึ้นมาอยู่
ใช่ค่ะ ตามร้านเขาใส่นิดเดียวเอง
ไม่ใช่
หืม
มันต้องเนื้อเยอะๆสิ
ไม่ใช่พูดถึงว่าเส้น
เนี่ยถ้าเนื้อ
มันต้องเนื้อเยอะๆสีเปรี้ยวบอก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็เป็นแบบ
เส้น แอดเปรี้ยวสั่งแบบเพิ่มเนื้อเยอะ
ถั่วยังไม่ตำนะคะทุกคน
ตำแล้ว
ๆตำแล้ว
ตำแล้วเหรอไม่ได้
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ตำแล้วเหรอคะ
อืม
ครบเลยค่ะ กล่องเราไปในกล่องเรา
อืม
ก็ตำเตี๋ยว
มีน้ำใสเนี่ย
อ่า
อืม อ่ะ มีน้ำใสด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เอาลูกชิ้น
ตกใช่ไหมคะป้าแตน
โอเคครบ
ก๋วยเตี๋ยวมีน้ำตกกับน้ำใสใช่ไหมคะมีแต่น้ำตกเหรอคะ
น้ำตกค่ะน้ำตก น้ำตก
น้ำตกยังไม่ได้ใส่ขวดเลย
นู่นนู่นนู่น
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว
ใส่ยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเจาะยัง
ยังไม่เจาะ
มันต้องเจาะตรงนี้นะ
ใช่อย่างนี้ดีกว่ามั้ย
เทก่อนไหม
แบบนี้ดีกว่าก็เทใส่กระบอก
อะไรดีกว่าท่านี้เนี่ย มันจะนั่นไง
นี่แบบนี้
เอาถุงมาปิดก็ได้ทำไมอ่ะ
อืม อันนี้แบบน้ำตกนะคะ
เพราะว่าเห็นเขาร้านเขาทำเขาจะเจาะตรงกลางแล้วก็บีบจอกลงอะไรเงี้ย
เออ
น้ำน้อยนะน้ำ
อ๋อ
ถ้าให้ง่ายนะป้า
น้อย
น้ำแบบน้ำ
น้ำน้อย
เอาไอ้
น้อยแบบเข้มข้นบ่
น้อยโพด
<laughs>
ใส่กาก็ได้นะ
อันนี้เรามาทรงแบบลูกค้าเรื่องมาก
เออเออสไต
อ๋อมาส่ง
ล์ลูกค้าเรื่องมาก
นานๆไม่ใช่อะไร
ใช้เหยือกอะนะ
นานๆได้สั่ง
เออ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้
อะไร
ที่บ้านเขาใส่กาแบบเทสบาย
ต้องให้เลือดเขา
อ๋อเออกาก็ดีนะพูดถึง้กาเนาะก็
โอ
นานๆแล้วได้สั่งนะเนี่ย
สะดวกดี
น้ำตก
อืม
ระดับ
นะดู
เปรี้ยวพอ
ไหน
น้ำตก
หรือเปล่า
พอแล้วพอแล้วคนมีน้ำ
อันนี้น้ำ
เออแอดเปรี้ยวเขาชอบแบบคลุกคลิก
ไม่กินอะไรเลยไม่เน้นน้ำไม่เน้นอะไรเลย
เออก๋วยเตี๋ยวต้องชอบแบบ
อะไรมันถือกล้องให้ป้าแล้วให้มันกินก่อนเพื่อนแล้วใครจะถือให้
นั่นแหละให้แอนถือ
อืม
ไอ้นี่มันขี้เกียจนะนี่มันบอกอยากได้ก่อนเพื่อนนะ รอบหน้าอ้าวทางนี้
แอดเปรี้ยวรับด้วยค่ะได้แล้วค่ะ
ลูกค้าคนแรก
เส้นเล็กน้ำใสนะคะ
อันนี้คือชามที่หนึ่ง
ต่อไปชามที่สอง
โอ้โห
เส้นเล็กมันน่ากินก่อน ชามมันใหญ่ทุกคน
มันน่าทานมากเลยดูลักษณะของเนื้อหมู
ไม่ใช่ อันนี้ลักษณะคนสั่งเรื่องมาก
ว่าจะมาเอาถ้วยแรก ไปแล้วนะคะป้าออเดอร์ที่สองค่ะ
ลูกชิ้นไม่ต้อง
นะฮะ
เอาไหนคะไหนสั่งเลยค่ะ
ที่สำคัญคือหอมมากๆเลยนะน้ำซุปนะครับโอ้ย
เล็กน้ำใส
my god
เล็กน้ำใส
อันนี้จะได้กินไหมเนี่ย หิวแล้วนะ
ฮะ
เอาไปของพี่แนนอ่ะ
ลูกชิ้นด้วยนะ
อืม
มันต้องมีที่คีบนะเราลืมที่คีบแล้วเราอ่ะเอาช้อนให้ป้าหน่อยหนึ่ง แล้วต้องตักลูกชิ้นหน่อย
ต้องไปซื้อที่คีบมาอันไหน
เออใช่เนาะต้องมีที่คีบคีบหมูคีบลูกชิ้นมันจะได้ง่าย
ลงไป
น่าจะหลายคนอยู่จะใส่ลงไปเลยดีกว่า
ค่ะ
มันจะไม่พอ
อืม
เปิ้ลไม่ได้ของเจ๊เท้าจ้ะ
นะฮะสำหรับคืนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
เอ้า หัวใจเท้าเหรอ ถ้วยแรกนะของแอดเปรี้ยวนะ